อ่ะสวัสดีครับ
อะไรสายมุงลิงครับ
สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับ
ด้วยรถลูก
ขาเก่าเจ้าประจำครับ เรามาดูว่าใคร ขาเก่าเจ้าประจำครับ สวัสดี
ไม่น่ารู้
นี่คนโบกครับคนโบก คนโบกให้จม วู้ เฮ้ย เอามาดูครับเสี่ยก๊อฟเป็นอะไรจม กินหลักเข้าไปหลักหนึ่งครับ กินระบองไประบองหนึ่ง เกิด
นี่นายแต๊กครับนี่
เอฟกันเนาะพี่สวัสดีครับ ต่อต้อยดำซิ่งครับ โอ้จะขึ้นยังไงเนี่ย
ติดติดติด อ๋อจอ ที่ที่นักไหนที่ที่ไหนกังลอยเอ่ย
ดะล่วงล่วงล่วงลาเกียมือ จบแต่มันอยู่รถใจหน่อยสิ
เด็กไอ้เจียงไม่แต่เจียงเตยแต่
ถอยถอยอะไรโจดมือนะพวกนี้นะล่าเวียงเว่เปล่า
แม่นบ่
ไปลิตั้งเลยตั้งเลย
ไงรู้ต้นลีเลย
ลุงพร
ถอยจำจีตรง ไงรู้ทำไมลีเลย ตัวตากลองไอ้ตาชวนมัน
<laughs> ต่อต้อยวะ
ที่ถอยรถไถ
เออหมอตีครับหมอตี
จะทำเงินไม่ได้ใช้เนี่ยอะไรโจโอ้ยเลย
บ้านคลิปมาตึ๊ดเหย อ่ะได้เหรอ
ก็สายประจำ
<laughs> ครบสายประจำ
ได้โตโตโตได้โต
โอ้โอ้ได้คอมสริว
เคย มันเราด่าได้จะได้ไอ้มด <laughs> อ่าหมอตีครับ อายา เป็นหมอแล้วครับนี่จบจบหลักสูตรหมอแล้ว หมอความ อ่าเดี๋ยวเราเทดินก่อน เอาเสียกล้องมาแล้วเสียกล้อง อยู่กับรถไถ แอล สามหกศูนย์แปด ครับคูโบต้า เอา ไปดูครับ นี่ คนให้กำลังใจครับต่อต้อยดำซิ่ง สวัสดีครับอยู่กับช่องนายแต๊กหกล้อซิ่งครับ
โอ้นายเนี่ย
<laughs> นี่ครับเรียนจบหมอแล้ว
ถอยเซียนมากเลย
หมอหมอความครับ
ขับรถเซียนเลยครับ เจ้านี้ขับรถเซียนได้เลยครับ
โอ้นู่นเตือนอะไรดมนู่นขาน
<laughs>
อย่าได้ดมใจฟัง
ถอยได้แบบเนียบเลยครับเนียบหลักเลยครับ
มาเดี๋ยวเราไปดูว่า
ไอ้แต๊กมันเต้นได้ดมเบรกเลย
เป็นยังไง โอ้ จ่ากบครับ จ่ากบ จ่ากบหกล้อซิ่งกบกับกิฟครับ กบกับกิฟ นี่ครับ เรียบร้อยครับ กลับบ้านไปหนึ่ง จมครับดินเป็นดินน่วม ดินเป็นดินนาครับถมดินนา เดี๋ยวไปถาม
ตามครับข้าพเจ้า
ถามเสียก๊อฟก่อนครับว่าเป็นยังไงอาการเป็นยังไงครับ
เจ้าเดือครับข้าพเจ้าครับ ทีมงาน
แต่อันตรายเนอะ อันตราย
โอ
เอาได้ดมออก้ มานี่มานี่เอานี่มานี่เอา
โอ้บาท
เอาได้ดมออก
เอ๊ะประธานนี่นี่เราเสร็จแต่เตียงตรงบ้าน นี่แหละดม
เตะคานมูอันตรายนะ
ความบนน้ำมา
นี่จ้อง จ้องไหนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปีแต่โดนล่าไปความบนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอยให้
เวทเวทใจทานเลย
นี่ครับ คานหน้าครับ เอาลองดูครับรถเบาไม่เป็นไรหรอก
เปิดพัดเลยปะ
โอ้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  โอ้กำลังไปเลย
ลอยให้เจ้าให้
ว่าไงปะไอ้
เนี่ยเนี่ยตะปูไปลอยให้ดูที่ลอย
โอ้ตากลองเวรวุฒเลย ว้า
เลย
โอ้แรงแรง
เด็กนั่นเยอะก็ไปลอยหอยหนูตั้งไปลอยให้ตก
อืม
แรงแรงแรงแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใจโซ่นี่โมสวะ
โอเค ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เสียกล้องมาช่วยชีวิตไว้
เอาไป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 
ไปเว้ย ไอ้ไหนไหนน้องเราน้องเราไปไหน
น้องเราโดนเป็นเลี่ยแล้วมั้งเนี่ย
จะมีจะมีติงโซ่เนี่ยโมสวะ
ปลามืดครับปลามืดก็มาวันนี้
ครับตั้งแต่ซื้อโซ่มานี่โอ้ย
หมานหมานเลยใช่ไหม เออโซ่หมานครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ